มาดูเรื่องของการแสดงศักยภาพของทั้งอาจารย์ นักศึกษา นักวิจัย แล้วก็ยังเป็นการเปิดโอกาสให้คนที่สนใจศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยสามารถเลือกเรียนในสาขาที่ชอบจริงๆ เพราะว่า
ครับ
บางทีเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่าเรารักอะไรเราชอบอะไรถูกไหมการเปิดโอกาสให้แต่ละคนเนี่ยค้นหาตัวตนได้เร็ว
อืม
ก็จะนำไปสู่การเลือกเรียนสาขาได้อย่างถูกต้อง
ฮะตามความต้องการและตามความชอบจริงๆ
ใช่ผลสัมฤทธิ์ก็จะเกิดเร็วขึ้นเนี่ยนะคะ ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มีการจัดกิจกรรม Open House RMUTT
อืม
2023 ขึ้นมานะคะ ซึ่งภายในงานเนี่ยก็มีการจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปจาก 12 คณะ และก็หน่วยงานพันธมิตรต่างๆ รวมแล้วกว่า 30 บูธนะคะไฮไลท์สุดพิเศษก็คือมีการจัดแสดงผลงานวิจัย นวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ ซึ่งถือว่าเป็นการแสดงศักยภาพของอาจารย์นักศึกษานักวิจัยและศิษย์เก่า ที่สามารถสร้างผลงานได้โดดเด่นมีมูลค่า ก็จะทำให้ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมเนี่ยเห็นภาพ แล้วก็ได้เห็นเป้าหมายในการเลือกเรียนในสาขาวิชาที่ชื่นชอบ และจะได้เลือกเส้นทางที่เราจะไปประกอบอาชีพได้ในอนาคตนะคะ
ในการเปิดบ้านหรือ Open House ครั้งนี้นะครับเขามีอยู่หลายๆ นวัตกรรมนะครับแต่หนึ่งในนวัตกรรมที่เรียกว่าไฮไลท์ที่อาจารย์และนักศึกษาได้ร่วมกันสร้างสรรค์และลงพื้นที่ไปถ่ายทอดความรู้ให้กับประชาชนหรือชุมชนก็คือผ้าจากเส้นใยกล้วยนะครับเนื่องจากในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีเนี่ยมีปริมาณต้นกล้วยหลังเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วเป็นจำนวนมากทางมหาวิทยาลัยจึงไปนำต้นกล้วยเหล่านั้นแหละนะครับมาทำวิจัยมาหานะครับจนไปพบว่ามีเส้นใยแล้วนำผสมกับเส้นใยฝ้ายสามารถทำเป็นเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะครับและที่สำคัญคือเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสิ่งนั้นด้วยนะครับเพิ่มมาได้ 4,000 ถึง 5,000 บาทต่อชุดเลยทีเดียวเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับ
ต่อชุดเหรอ
ถูกต้องนะให้กับคนในชุมชนและยังเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการกำจัดขยะอีกด้วยนะครับ
นี่นะคะจากต้นกล้วย
ธรรมดาที่เป็นขยะแล้วนะครับ
นี่เอามาสร้างสรรค์นะคะเพิ่มมูลค่าได้นายสมหมายผิวสะอาดอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีบอกว่ามหาวิทยาลัยร่วมกับหน่วยงานต่างๆจัดกิจกรรม Open House RMUTT 2023 นวัตกรรมสร้างสรรค์ RMUTT 2566 ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมเปิดบ้านให้ผู้ที่สนใจเข้ามาเยี่ยมชมงานวิจัย นวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ ซึ่งนอกจากกิจกรรมดังกล่าวแล้วเนี่ยยังมีการแนะแนวการศึกษาต่อการฝึกอบรมอาชีพระยะสั้น การจัดงานถนนสายวัฒนธรรม การแสดงของนักศึกษาควบคู่กันไปด้วยนะคะ เห็นแบบนี้แล้วถ้าสนใจนะคะสามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมได้จนถึงวันที่ 20 มกราคมนี้นะคะที่หอประชุมราชมงคลธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ก็มีหลายๆนวัตกรรมไฮไลท์ให้ได้ไปเลือกดูนะครับ